ถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ ใช้งานกลางแดดได้ สีสว่าง สีสด วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัว Samsung Galaxy M22 รุ่นนี้กันนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ Super AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสีสันความสว่างไม่ต้องเป็นห่วงเลยทุกคน แถมในเรื่องของกล้องนะครับเขาก็ยังมีมาให้ใช้งานครบทุกเลนส์ครบทุกระยะ โดยเฉพาะกล้องวายนะฮะรุ่นนี้มาให้ใช้งานด้วยนะครับ 8 ล้านพิกเซล เราจะเห็นได้เลยว่าแบรนด์อื่นๆ ณ เวลานี้เขาตัดออกไปแล้วนะ ถ้าเป็นใน rate ราคาประมาณไม่เกิน 7,000 บาทนะครับ หลายๆ รุ่นหลายๆแบรนด์ก็ตัดเลนส์วายออกไป แต่ว่าทาง Samsung เนี่ยยังคงใส่เลนส์วายมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ในส่วนของชิปเซ็ตก็ใช้เป็นตัว MediaTek Helio G80 สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเกมได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Samsung Galaxy M22 เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ครบทุกฟังก์ชันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวฉบับเต็มนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทั้งหลาย ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยละกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมรีวิวกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานนะครับของเจ้าตัว Samsung Galaxy M22 รุ่นนี้กันนะครับ คลิปที่แล้วจะเป็นคลิปพรีวิวแกะกล่องนะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าอุปกรณ์ภายในกล่องมันมีอะไรกันบ้าง เมนูฟังก์ชันภายในตัวเครื่องมีอะไรกันบ้าง สามารถคลิกไปดูกันที่พรีวิวแกะกล่องกันได้เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานไป test กล้อง test เรื่องของวิดีโอ test ในเรื่องของเกมนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลย ขออนุญาตเริ่มจากน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M22 รุ่นนี้นะครับ ขนาดของน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 180 กรัมนะครับ แล้วก็ขนาดในเรื่องของความหนาความบางจะอยู่ที่ 8.4 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าอาจจะมีขนาดที่หนาสักนิดนึงเนาะ ในเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ เรามาดูกันหน่อย ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นงานด้านนะครับ เวลาที่เราเอามือจับสัมผัสแบบเนี้ยก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นหยาบๆมือสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีลวดลายกราฟิกนะครับ เป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะครับนะทั่วฝาหลังไปหมดเลย เวลาที่โดนแสงก็อาจจะไม่มีในเรื่องของการสะท้อนแสงเล่นเงาอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าเป็นงานด้านนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ รุ่นนี้มีกล้องมาใช้งานทั้งหมด 4 ตัว ครบทุกเลนส์ครบทุกระยะกันเลยทีเดียว แล้วก็จะมีแฟลช LED อยู่ด้านล่างใต้กล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม power ของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องจะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาได้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับสำหรับรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อต มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอรุ่นนี้การดีไซน์จะเป็นแบบ Infinity U Display นะครับ นั่นก็คือจะมีกล้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็เว้นติ่งกล้องเป็นรูปตัว U แบบนี้นะ ส่วนภายในของหน้าจอนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย เพราะว่า Samsung Galaxy M22 ตัวนี้ใช้เป็นจอ Super AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสีสันความสว่างความสดใสไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพื่อนๆสามารถสู้แสงด้านนอกได้เป็นอย่างดี ส่วนขนาดของหน้าจอนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 6.4 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นขนาดหน้าจอที่กำลังพอดีนะครับ อาจจะเป็นออกทางเล็กๆด้วยซ้ำนะกับขนาดหน้าจอ 6.4 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครชอบเครื่องที่มีขนาดที่เล็กพกพาง่ายนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นั่นก็คืออัตรา refresh rate ของหน้าจอนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ 90 Hz ใครเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าว บอกได้เลยว่าอรรถรสมันดีมากๆนะครับแน่เวลาที่ไถนี่คือลื่นแล้วก็smooth ดวงตามากๆ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าความละเอียดหน้าจอรุ่นนี้นะฮะความละเอียดอยู่ที่ HD Plus เท่านั้นนะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยสามารถดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะครับ แต่ก็จะมีเป็นบางคลิปแหละที่ทาง YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้ บางคลิปอาจจะดูได้ถึง 1440p ก็อาจจะเป็นไปได้ หลายๆคนนะครับอาจจะเอาไปเปรียบเทียบว่า เฮ้ยพี่ใน rate ราคาไม่เกิน 7,000 บาทเนี่ยมันมีอีกหลายรุ่นเลยนะที่ได้หน้าจอ Full HD Plus ใช่ครับ มันมีอีกหลายรุ่นมากๆ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีตัว Redmi 10 นะครับ แล้วก็ Infinix Note 10 Pro Infinix Note 11s พวกนี้ได้ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD Plus อันนั้นไม่เถียงนะครับ แต่ว่ามันได้เป็นแค่จอ IPS ไง แต่ว่ารุ่น M22 ตัวนี้ได้หน้าจอที่เป็นจอ Super AMOLED นะครับ เพียงแต่ว่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ย มันจะเป็นแค่ HD Plus เท่านั้นเอง เพื่อนๆชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้ชนิดของหน้าจอหรือว่าอยากจะได้เป็นความละเอียดของหน้าจอที่มันแตกต่างกันอ่ะถ้าใครอยากจะได้จอที่แบบสีสว่าง สีสดๆ สีสวยๆ ก็ต้องเลือก M22 ก็แหละ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะดู YouTube ที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ยก็เลือกเป็นพวกจอ Full HD Plus ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมเอาชนิดของหน้าจอเอา panel ของหน้าจอเนี่ยที่เป็นจอ Super AMOLED ดีกว่านะครับ ความละเอียด 720p สำหรับผมเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของการดู Netflix นะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่า Samsung Galaxy M22 เนี่ยสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะฮะ หรือว่าความละเอียด HD นั่นเอง ถ้าเป็นตัว Infinix Note 10 Pro หรือว่า Note 11s แล้วเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะดูได้ที่ความละเอียด L3 เท่านั้นนะฮะ นี่ แต่ว่ารุ่นนี้ดูได้ที่ L1 เลย แล้วก็การแสดงส่วนที่เป็นสีมืดเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าจอ Super AMOLED เนี่ย แสดงได้ค่อนข้างที่จะมืดสนิทนะครับ สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียว ส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับแถมเรายังบันทึกการเล่น 2 หน้าจอที่เราดูบ่อยๆ อย่างเช่นการดู YouTube ด้านบน ด้านล่างอาจจะเล่น Facebook เราก็สามารถเซฟหน้านี้ไว้ที่แถบด้านข้างได้นะครับ หรือถ้าเราเล่น YouTube ด้านบนนะครับ ด้านล่างเนี่ยเล่นเบราว์เซอร์ เราก็สามารถที่จะเซฟไว้ด้านข้างได้เช่นเดียวกัน แล้วเวลาที่เราเลื่อนแถบด้านข้างออกมา มันก็จะมีมาให้เราเลือกทั้ง 2 แบบ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมากดแบ่งหน้าจอทีหลังนะครับ แค่กดเลือกเข้าไปก็สามารถใช้งาน 2 หน้าจอได้ทันที ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้เขาก็ยังมีฟังก์ชัน Eye Comfort Shield ที่จะเข้ามาช่วยลดแสงสีฟ้า ลดอาการเมื่อยล้าทางสายตา เวลาที่เราเล่นมือถือตอนกลางคืนได้ดีมากๆ หรือถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นในส่วนของธีมสีมืดนะครับ ชอบธีมแบบดำๆ dark ๆอะไรแบบนี้เนาะ รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ใช้งานเช่นเคยครับ มาดูกันในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ชิปเซตเนี่ยใช้เป็นของ MediaTek Helio G80 นะครับสถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นาโนเมตร การทำงานของ CPU ตัวนี้จะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับ 2 หัวใหญ่ที่เอาไว้ประมวลผลเกี่ยวกับพวกกราฟิกหนักๆ เกมหนักๆเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A75 2 หัวนะครับ อีก 6 หัวเล็กเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลย แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนะครับมาพร้อมกับ Mali G52 MC2 นะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมตัว G80 เนี่ยก็ถือว่าเป็น CPU ที่เน้นมาในเรื่องของเกมโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับซีรีส์ G นี่คือไม่ต้องเป็นห่วงนะ เกมที่ผมไป test มานะครับจะเป็นเกม ROV นะครับในส่วนของเกม ROV เนี่ยรุ่นนี้สามารถเล่นได้แบบ 30 frame rate นั่นเองเพื่อนๆแล้วการเล่นแบบ 30 frame rate เนี่ยมันมีปัญหาการหน่วงหรือเปล่า lag หรือเปล่า บอกได้เลยว่าไม่มีนะครับสามารถเล่นได้แบบลื่นไหล ไม่มีสะดุดกันเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเล่นแค่ 30 frame rate ไงมันก็เลยไม่ได้ใช้เกี่ยวกับพวกกราฟิกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าถ้าสมมุติว่าปรับ 60 frame rate ได้เนี่ย ในเรื่องของ frame rate เนี่ยอาจจะมีตกอย่างแน่นอน ส่วนพวกเกมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกเกม Free Fire PUBG อะไรแบบเนี้ยผมแนะนำเลยนะว่าควรจะปรับกราฟิกเป็นแบบมาตรฐานเนี่ย น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าไปปรับพวกกราฟิกสุด ปรับสุดอะไรหมดทุกอย่างเนี่ย เรื่องของอาการหน่วงอาการสะดุดเนี่ยยังไงก็มีอย่างแน่นอน มาดูกันในส่วนของแรมกับรอมกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว M22 ตัวนี้มาพร้อมกับแรม 6 นะครับ รอมเนี่ยให้มาที่ 128 กิก ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะ ซึ่งก็รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลย มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ กล้องหน้าของรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหลัง ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย เพราะว่าให้กล้องมาครบทุกเลนส์ครบทุกระยะ ตัวแรกจะเป็นกล้องหลักนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล ตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง ultra wide นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นเลนส์ depth นะครับ ตัวที่ 4 จะเป็นเลนส์ macro เราจะเห็นได้เลยว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยนะฮะ หลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์ไม่ใส่เลนส์วายมาให้แล้วนะ ขนาด rate ราคาเครื่องอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันก็ยังไม่ใส่มาให้นะครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับกล้องวายนะครับ ถ้าเป็นใน rate ราคาประมาณ 6,000 บาทขึ้นไปเนี่ย หรือว่าประมาณ 4,000 กว่าเนี่ยเขาก็จะใส่กล้องวายมาให้แล้ว อันนี้ถือว่าน่ารักมากๆ มาดูกันที่เรื่องของเวอร์ชัน Android กันหน่อยนะครับสำหรับ M22 ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับทุกคน แล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI Core เวอร์ชัน 3.1 นะครับ ความน่ารักของแบรนด์ Samsung เนี่ยผมชื่นชอบมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะ เครื่องถ้าเป็น rate ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยเขาจะการันตีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อย่างน้อย 2 ปีนะครับ หรือว่า 2 เวอร์ชันนั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้นะครับ M22 เนี่ยเป็น Android 11 ใช่ไหม ทุกคนมั่นใจได้เลยว่า Android 12 Android 13 เนี่ยทาง Samsung อัปเดตให้อย่างแน่นอนนะครับ แถมยังอัปเดตความปลอดภัยของตัวเครื่องเนี่ยให้ทุก 3 เดือนด้วย มันมีไม่กี่แบรนด์จริงๆ เพื่อนๆที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ข้ามเวอร์ชันให้นะครับ แต่นี่คือ Samsung ไง ในเรื่องของซอฟต์แวร์คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะเขาการันตีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อย่างน้อย 2 ปีอย่างแน่นอน ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมทาง Samsung เนี่ยให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างน้อย เราจะจำได้เลยใช่ไหมว่าภาพลักษณ์ของตระกูลซีรีส์ที่เป็นตัว M เนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบตเตอรี่จะต้อง 6,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปนะครับ หรือว่าที่เคยเห็นนะ 7,000 มิลลิแอมป์ก็เคยมีมาแล้วนะครับ น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยแหละแหมเขาไม่น่าลดจำนวนแบตลงเลย ให้มาแค่ 5,000 มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง ในส่วนของ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ Wi-Fi 5.0 กิกะเฮิรตซ์ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมต้องแจ้งอย่างหนึ่งเลยนะว่าในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ย Samsung เขาเป็นแบรนด์ที่บอกว่า รับสัญญาณได้ไม่ดีเลยเพื่อนๆ เวลาที่ผมเคยรีวิวโทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับ เอามาไว้ในห้องรีวิวเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะฮะ แบรนด์อื่นๆเนี่ย ในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ย แบรนด์อื่นๆเนี่ย เห็นรายชื่อสัญญาณนะครับ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนและเห็น Wi-Fi ของคนข้างบ้านผมด้วย แต่ Samsung เนี่ย เห็นเฉพาะภายในห้องรีวิวเท่านั้นนะฮะ น่าเสียดายนิดนึงตรงนี้แหละ ตรงที่มันรับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเผื่อว่า Wi-Fi มันอยู่ใกล้ๆกับตัวเครื่องเนี่ย ไม่มีปัญหานะ สามารถเล่นได้แบบว่าแรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่า Wi-Fi มันอยู่ไกลจากห้องรีวิวไปหน่อยเนี่ย ตัวนี้จะมองคลื่นสัญญาณ Wi-Fi ได้ไม่ครบนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้เลยนะ ในส่วนของ NFC นะครับ รุ่นนี้มี NFC มาให้เราใช้งานด้วยนะครับ ในเรทราคาประมาณไม่เกิน 7,000 บาทเนี่ย แบรนด์อื่นๆไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี NFC มาให้ แต่ว่า M22 รุ่นนี้มี NFC มาให้เราใช้งานด้วย ก็ถือว่าเป็นข้อดีของรุ่นนี้อีกเหมือนกัน มาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปที่กล้องหน้ากันก่อนเลย กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายได้ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือการถ่ายแบบปกติ แล้วก็การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ผมไม่ค่อยเป็นห่วงในเรื่องของกล้องทางแบรนด์ Samsung เท่าไหร่เลยจริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะว่าเรื่องของกล้องเนี่ยโอ้โหถือว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างสวยมากนะครับ ถ้าเป็นในเรทราคาประมาณ 6,000 ขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ในเรื่องของความคมชัดนะฮะ ตัวนี้ถือว่าชัดมาก แล้วก็สีสันของโทนภาพนะครับ โอ้โหดีอะแล้วก็รายละเอียดของฉากด้านหลังนะครับ เวลาที่เราเซลฟี่อย่างนี้ใช่ไหมฉากด้านหลังเนี่ยก็ยังคงเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยฉากด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะจ้าๆจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เก็บรายละเอียดของฉากด้านหลัง เก็บรายละเอียดของตัวแบบได้ค่อนข้างครบถ้วนและชัดเจนดีมากๆ มาดูกันที่การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอกันบ้างนะครับ สิ่งที่น่าประทับใจนั่นก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเราสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วย ถ้าเป็นรุ่นที่ราคาประมาณต่ำกว่า 5,000 บาทนะ จะไม่สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ แต่ว่ารุ่นนี้ปรับได้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกค่าเอฟเฟกต์ทีหลังได้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆ ซึ่งค่าเอฟเฟกต์ของเขานะครับก็จะมีเป็นแบบเบลอนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ spin นะฮะ เป็นแบบซูม แล้วก็จะเป็นแบบ Color Point นะครับ แบบ Color Point เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบเป็นสี ฉากด้านหลังเป็นขาวดำอะไรประมาณนี้เนาะ ในเรื่องของความคมชัดผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ แล้วก็การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยตัดได้แบบโคตรเนียนนะฮะ ไม่มีส่วนที่เบลอกินเข้ามาในตัวแบบเลย แล้วก็ในเรื่องของสีสันความสว่างของโทนภาพเนี่ยสีค่อนข้างสด contrast ค่อนข้างจัดนะครับ เรียกได้เลยว่าใครเป็นสายเซลฟี่เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็สามารถถ่ายได้หลายแบบมากๆเลยนะฮะ รุ่นนี้มี AI ที่สามารถเข้ามาแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆ ได้หลายซีนมากๆนะครับ เรามาดูกันที่การถ่ายรูปบุคคลกันก่อนเลย การถ่ายรูปบุคคลเนี่ยตัวนี้เท่าที่ผมได้ลอง test มานะครับ ถ่ายในร้านกาแฟเนี่ยแสงค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าเขาจัดการในเรื่องของแสงได้ค่อนข้างดีนะ เวลาที่จะถ่ายออกมาเนี่ยโทนภาพค่อนข้างสว่างนะครับ แถมสีเนี่ยยังสดอีกด้วย ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับ ถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะฮะ โอ้โห ถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้ง สีสันความสว่างไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพื่อนๆ รายละเอียดที่ได้ออกมานะครับ สีค่อนข้างสว่าง สีสดนะฮะ มาดูกันที่กล้องวายกันบ้างนะครับ กับความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นกล้องวายที่ให้รายละเอียดความคมชัด เกือบจะเท่ากับกล้องหลักเลยนะ สองรูปนี้นะครับผมขึ้นเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันระหว่างกล้องหลักกับกล้องวายนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าสีสันความสว่าง โทนแสงโทนสีของภาพเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะฮะบางสถานการณ์ที่ถ่ายย้อนแสงเนี่ยกล้องวายก็สามารถสู้แสงได้ดีมากๆ โทนแสงที่ได้โทนสีที่ได้เนี่ยไม่มืดเลยนะถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการมุมมองกว้างๆเก็บวิวด้านข้างได้ครบๆเนี่ยส่วนการถ่ายรูปกลางคืนนะครับทุกคนรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขามีโหมดกลางคืนมาให้ได้ใช้งานด้วย สีสันความสว่างความคมชัดเนี่ยผมถือว่ารุ่นนี้ทำได้ดีมากเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของโหมดกลางคืนเนี่ยรุ่นนี้กล้องวายก็ยังสามารถใช้งานในส่วนของโหมดกลางคืนได้อีกด้วย <laughs> ปกติแล้วนะครับในเรทราคาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีแค่กล้องหลักนะที่สามารถถ่ายโหมดกลางคืนได้ แต่ว่า M22 รุ่นนี้สามารถใช้ทั้งกล้องหลักแล้วก็กล้องวายในการใช้การถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยได้อีกด้วยนะครับซึ่งจากการที่ผมได้ไปลอง test มานะครับระหว่างกล้องหลักกับกล้องวายแล้วเนี่ยการถ่ายรูปกลางคืนสิ่งที่แตกต่างก็คือกล้องวายเนี่ยในเรื่องของความสว่างของโทนภาพมันอาจจะมืดกว่า ในเรื่องของความคมชัดก็อาจจะด้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องของการถ่ายรูปกลางคืนถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าควรจะใช้กล้องหลักมากกว่านะแต่ถ้าบอกว่าใครต้องการจะใช้กล้องวายจริงๆแนะนำว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มีแสงเยอะๆนะครับจะช่วยทำให้การถ่ายรูปด้วยกล้องวายเนี่ยได้ความคมชัดมากยิ่งขึ้น มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับมาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้าก่อนละกันวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับสีสันของวิดีโอนะครับโอ้โห สีสดมากนะฮะ มุมมองเนี่ยไม่ถือว่าแคบนะครับ ในเรื่องของ beauty ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าปรับให้หน้าเนียนเท่าไหร่นะในส่วนของงานวิดีโอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยริ้วรอยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับ ข้อเสียของวิดีโอกล้องหน้ามีอะไรมีหรือเปล่ามีนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เดินถ่ายแบบนี้นะครับ มันก็จะยังคงมีอาการสั่นอยู่ เพราะว่าวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยไม่มีกันสั่นนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครต้องการที่ทำ vlog นะครับ อาจจะต้องมีไม้กันสั่นช่วยสักหนึ่งอันนะครับ มาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันหน่อยนะครับทุกคน ความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่สามารถอัดได้จะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ โอ้โห งานวิดีโอคือดีมากนะฮะ สีสันของวิดีโอ สีสันความคมชัดของตัวแบบดีมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ในเรื่องของไมค์นะครับ เสียงไมค์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัดเสียงรอบข้าง ตัดเสียงที่จะเข้ามารบกวนภายในวิดีโอเนี่ยได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของวิดีโอกล้องหลังของรุ่นนี้นั่นก็คือวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่มีอาการสั่นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
มา test กันในส่วนของงานวิดีโอกันหน่อยนะครับ 1080p 30 frame rate นะครับ ตัวนี้จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ ในเรื่องของความนิ่งก็ดูได้เลย มา test โฟกัสดูหน่อยละกันนะครับ ส่วนที่อยู่ใกล้นะครับ ส่วนที่อยู่ไกล ก็ถือว่าสลับโฟกัสได้ค่อนข้างไวนะครับ เห็นไหม
มาดูกันที่การถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายกันบ้างนะครับ โอ้โห สามารถตอบโจทย์ได้ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับ จุดเด่นของวิดีโอด้วยเลนส์วายสำหรับรุ่นนี้นั่นก็คือมุมมองเนี่ยกว้างถึง 123 องศานะครับ แล้วก็ในเรื่องของความนิ่งเวลาที่เราถือถ่ายแบบเนี้ยมันนิ่งมากนะฮะ อาการสั่นนี่คือไม่มีเลย แล้วก็ในเรื่องของสีสันความสว่างของโทนวิดีโอเนี่ยสามารถทำได้ใกล้เคียงกับกล้องหลักเลยนะ ไปชมคลิปกันครับ
มา test กันในส่วนของวิดีโอด้วยเลนส์วายกันบ้างนะครับ มุมมองถือว่ากว้างมากเลยนะ ในเรื่องของความนิ่งก็ดูได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับ อาจจะเป็นมืดๆสักนิดนึงนะ
มาเทสกันในส่วนของงานลำโพงกันหน่อยนะครับสำหรับ M22 ตัวนี้ลำโพงเนี่ยมีมาให้เราใช้งานแค่ 1 ตัวนะครับผมขออนุญาตเปิดสุดเลยแล้วกันนะฮะอันนี้คือเปิดสุดแล้วนะต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยนะครับยืมเพลงมาเทสประกอบคลิปหน่อยแล้วกันเนาะ
หากชีวิต
อ่ะโอเค ปรับสุดละ
ต้องมีถ้อยคำว่ารัก และใครก็อยากรู้จัก
เบสอยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเด่นมาก
จะมีสักกี่คนที่โชคดีรัก
เบสไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ที่ใครเฝ้าคอยตามหา ถ้าเจอสักคนที่โชคชะตา
เสียงคนร้องก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ
บันดาลให้มาเป็นคู่กันและวันนี้ฉันมีเธอจับมือ
ถ้าเป็นในเรทราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทของ Samsung ส่วนใหญ่มันจะได้ประมาณนี้นะ
เคียงข้างกัน ถึงชั่วนิรันดร์ ไม่มีสักวันต้องแยกทางเธอใช่ไหมกำหนด
ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะได้อรรถรสที่ดีมากกว่านี้นะครับทุกคนใช้หูฟังขนาด 3.5 เนี่ยมาเสียบมันจะดีกว่านะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขามีระบบเสียง Dolby S Mode มาให้เราใช้งานด้วยนะครับจะช่วยเพิ่มความหนักของเบสนะครับเพิ่มมิติเสียงเนี่ยได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Samsung Galaxy M22 นะฮะรุ่นนี้จะมีจำหน่ายเฉพาะช่องทางของ Shopee เท่านั้นถ้าใครสนใจสินค้าเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์โดยตรงมั่นใจได้เลยว่าถ้าสั่งสินค้าจากลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ใต้คลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้สินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับมีรับประกันตัวเครื่องให้ด้วย1ปีเต็มสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ชมก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ